ในที่สุดเนี่ยก็เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับกับการเปิดตัวเกม mmorpg ที่มีชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าถังซานที่เรารู้จักกันในเมะจีนนะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกสายอาชีพกันไม่ถูกนะเพราะผมเนี่ยทำคลิปกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่เราเลือกสายอาชีพแล้วนะครับมีตัวที่จะเล่นแล้วเนี่ยในวันแรกนะครับผมสิ่งแรกที่เราเข้าเกมมาปุ๊บที่ต้องทำเลยเนี่ยมันจะมีตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไวกว่าคนอื่นนะทั้งสายฟรีหรือสายเติมเลยนะครับสามารถทำได้หมดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกม Soul Land New World ถังซานกับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ หลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ในส่วนของภารกิจรายวันหรือว่า quest เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลเนี่ยมันก็จะเริ่มตันกันอยู่ที่ประมาณเลเวลสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยน่าจะสามสิบเอ็ดกันทุกคนนะครับหลังจากนี้เนี่ยคือเลเวลไปต่อไม่ได้แล้วจะไปบอร์ดตีมอนอะไรพวกนี้มันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องมาทำเนี่ยก็คือในส่วนของตรงนี้เลยเป็นอันดับแรกนะครับก็คือนี่เลยครับผมการลง สิบ วี สิบ นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบโมงไปจนถึงเกือบเกือบเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเลยนะครับปลดล็อกเนี่ยเลเวลประมาณสามสิบเอ็ดเท่านั้นให้เราเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะลงคนเดียวแล้วจับตี้กับเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับแต่ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยสิบคนมันเยอะเกินไปนะก็อาจจะลงสักสี่คนที่เป็นตัวคนแล้วก็ให้บอทเนี่ยเพิ่มมาอีกสักหกคนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปเจอกับคนอื่นเนี่ยอาจจะตึงมือสักนิดนึงนะถ้าเขาไม่ใช่สุลต่านเต็มตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสุลต่านเนี่ยยังไงก็เหนื่อยแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเราไม่ได้วนเจอกับสุลต่านหลายรอบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับทำไมถึงต้องลงตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งแรกๆนะครับอันดับหนึ่งเลยที่เราจะได้นะครับก็คือในเรื่องของตัวนี้นี่เลยครับผมคัมภีร์พวกนี้เราควรที่จะเอาไว้ใช้อัพตัวละครตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นคัมภีร์ end game ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีคัมภีร์ล้ำค่าเซตนี้นะครับหยินหยางเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของเราเนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็สาย cri สาย damage เนี่ยที่โหดมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถดูได้เลยว่าเราจะเอาสายไหนเนี่ยเข้าไปใส่นะครับแต่ก็ต้องสุ่มอยู่ดีนะในกล่องนี้มันมีให้สุ่มนะครับแล้วสิ่งที่จะได้ต่อไปนะครับก็คือการ์ดล้ำค่าแบบนี้เลยนะครับผมเราสามารถเลือกหรือว่าสุ่มเอาได้นะครับมันก็แล้วแต่ว่าเราผ่านไปถึงตัว rank ไหนแล้วนะครับมันก็จะมีให้สุ่มแล้วก็มีให้เลือกนะพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในตัวตู้ธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับเราสามารถสุ่มเจอได้แต่ก็อัตราร้อยละนั่นแหละครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้มาฟรีๆแบบสบายๆเลยนะครับใช้เวลาในการลงจนกว่าจะตันถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเกือบๆราวๆสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับถ้าลงแบบจริงๆจังๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอคนด้วยเนี่ยก็อาจจะมีเลทเวลาไปหน่อยนึงเพราะว่า ถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็แพ้ตกลงมาแต้มลดอยู่ดีนั่นแหละครับแล้วสิ่งที่จะได้ต่อไปเนี่ยมันก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับผมพวกตัวการ์ดที่เอาไว้ใช้ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมได้พวกการ์ดประเภทนี้นะครับที่มันจะมีส่วนของการเก็บค่าล่าวิญญาณบวก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยให้หาใส่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลาตีบอสตีอะไรเนี่ยมันก็จะได้แรงขึ้นทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บตรงนี้ครบแล้วเนี่ยข้างล่างก็ยังมีให้อีกนะครับเหมือนกับข้างบนเดะเลยนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวฉายาหรือแม้กระทั่งตัวสัตว์ขี่ที่เป็นตัวแกะตัวนี้นะครับเนี่ยแกะสีชมพูเนี่ยเราก็สามารถหามาใช้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งไอ้ที่สุ่มกาชานะครับที่ได้แฟชั่นแฟชั่นมังกรเนี่ยก็สามารถได้ฟรีจากตรงนี้หนึ่งอันเลยด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะแตกต่างจากข้างบนนิดนึงข้างบนเนี่ยมันเป็นในส่วนของ สิบ วี สิบ ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยถ้าเราจะลงก็จะไปลง สาม วี สาม ก็ได้นะครับแต้มมันก็ขึ้นนะแต่ว่า สาม วี สาม เนี่ยมันเจอคนบ่อยเพราะว่ามันจับคู่แค่สามคนไงมันไม่ได้สิบคนนะครับบอทก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำจริงก็ให้มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นพวกภารกิจทั่วไปรายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลง dungeon การเก็บกล่องให้ครบสองร้อยกล่องพวกนี้แต้มมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยผมก็ได้จากตรงเนี้ยในเซิร์ฟนอกเนี่ยมาส่วนหนึ่งนะครับจนแต้มเนี่ยเกือบจะตันแล้วนะและสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับหลังจากตรงนี้นะก็คือในส่วนของการตีบอสตรงนี้นะครับผมตีบอสเนี่ยอาจจะไม่ได้บังคับให้ทำนะครับซึ่งบอสเนี่ยเราสามารถดองไว้ได้ถึงประมาณเก้าครั้งเลยนะแล้วแน่นอนว่าในช่วงกิจกรรมแรกๆเนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้อยู่นะครับที่เราเนี่ยจะต้องดองในส่วนของรอบตีบอสเนี่ยเอาไว้ช่วงหลังๆนะเพราะว่าอะไรลองดูตรงนี้นะครับผมจากตัวทางด้านของเซิร์ฟนอกเนี่ยบอสจะมีเลเวลไต่ขึ้นไปตั้งแต่ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า แล้วก็ถึง หกสิบห้า นะครับตามลำดับเลเวลที่เราผ่านมาได้นะแล้วตัวกิจกรรมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่เราเนี่ยจะได้รับในส่วนของปีปิตงด้วยนะครับปีปิตงเนี่ยมันคือตัวไหนก็คือตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยอันนี้คือผมเนี่ยตีบวกขึ้นมาเป็นสามขั้นแล้วนะครับสามารถที่จะขึ้น ยู อาร์ ได้แล้วเราจะได้การ์ดตัวเนี้ยมาใช้นะครับผมซึ่งการ์ดตัวนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับได้จากกิจกรรมด้วยนะแล้วกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมทำไมเราถึงต้องมาเก็บรอบจากบอสด้วยอันดับแรกเลยเนี่ยกิจกรรมนะครับมันจะให้เราเนี่ยตีในส่วนของบอสนะครับให้ได้อันดับหนึ่งแล้วพอได้อันดับหนึ่งในแต่ละบอสเนี่ยมันก็จะมีแต้มสะสมมาให้แล้วก็ตัวกล่องตรงเนี้ยมันก็คือแต้มตรงนี้แหละครับเราก็จะได้กล่องสีแดงแล้วเปิดกล่องทีละสามชิ้นมันก็จะได้ในส่วนของตัวแต้มเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับยิ่งแต้มเราสูงมากเท่าไหร่เนี่ยอัตราการได้ตัวปีปิตงเนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วทำไมถึงต้องดองบอสให้มันครบเก้าตัวด้วยแล้วค่อยไปตีนะครับผมซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลเราเนี่ยมันปลดตามขั้นใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราจะไปตีบอสตัวเลเวลสี่สิบห้าได้เนี่ยเราก็ต้องปลดเวลสี่สิบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าให้เราเนี่ยดองตัว บอสไว้นะครับอย่าเพิ่งไปตีในช่วงวันแรกๆเพราะว่าถ้าตีไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนเสียรอบไปเลยนะครับผมทันทีเลยนะรอไปตีในช่วงเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยอัตราการได้กล่องเนี่ยมันก็จะมีแต้มตรงเนี้ยที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอให้เวลสูงๆแล้วค่อยไปตีน่าจะคุ้มกว่านะแต่ก็ต้องดูรอบด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดองไว้เนี่ยเกินวันมันมันจะดองได้เนี่ยหนึ่งวันเนี่ยสามรอบใช่ไหมพอครบสามวันปุ๊บเนี่ยก็จะตีเป็นเก้ารอบนะครับถ้าเราไปถึงวันที่สี่ปุ๊บแล้วเลเวลเรายังไม่ปลดสี่สิบเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตีทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับผมและอีกเรื่องนึงนะครับผมที่หลายคนเนี่ยพลาดกันเยอะมากๆเลยก็คือในช่วงแรกเนี่ยจะมีบางคนที่แบบว่าปิดเกมไปแล้วก็ไม่ได้บอทออฟไลน์ทิ้งไว้นะครับบอทออฟไลน์เนี่ยในเกมนี้มันทำได้ด้วยเหรอบางคนสงสัยนะครับมันก็คือในส่วนของการปล่อยบอทตกปลานี่แหละครับผมเนี่ยเราสามารถกดติ๊กตรงนี้แล้วก็ปล่อยบอททิ้งไว้ได้เลยนะครับขั้นต่ำเนี่ยอยู่ได้สูงสุดถึงสองชั่วโมงเลยนะเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาตัวเบ็ดมาตกปลาแล้วก็สามารถดูของได้นะครับว่าเราเนี่ยตกได้อะไรบ้างเห็นไหมก็จะมีพวกของจิปาถะทั่วไปนะครับตกมาแล้วก็เอามาแลกเป็นเงินอะไรพวกนี้บ้างนะแล้วทำไมมันถึงได้คุ้มค่ากับการบอทเพื่อที่จะมาตกปลาด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องการตกปลานะครับตอนนี้ผมตกจนเวลทะลุไปถึงยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมมันคุ้มยังไงก็คือปลาพวกนี้เนี่ยมันมีทางฝั่งของของรางวัลที่เราสามารถแลกในร้านค้าได้นะครับนี่เราสามารถแลกได้ทุกวันเลยนะก็คือวันละหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับก็จะมีบางจุดที่เราสามารถแลกไม่ได้เพราะว่ายังเก็บตัวปลาไม่ครบนะครับแล้วในส่วนของปลาเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเบ็ดตกปลาที่สูงขึ้นนะครับมันก็จะตกได้ของที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะเห็นไหมแล้วของที่จะแลกเนี่ยก็จะเป็นพวกปลาที่เราตกได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยมีปลา มีในส่วนของตัวสัตว์ขี่ด้วยนะครับแล้วก็ฉายาอันนี้ถือว่าคุ้มในช่วงแรกนะในการมาบอทเพื่อที่จะอัพในส่วนของเลเวลเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับรวมถึงปลาพวกนี้เนี่ยเรายังสามารถขายทอดตลาดได้ด้วยนะครับผมเอาไปขายในร้านค้าได้นะเนี่ยในตลาดพวกนี้นะครับเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะขายมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็วิธีการซื้อเหยื่อเนี่ยเราสามารถซื้อได้เนี่ยสัปดาห์ละประมาณห้าร้อยเหยื่อเท่านั้นนะครับผมสำหรับสายฟรีนะส่วนคนที่แบบว่าเป็นสายเติมแบบหนักๆเลยนะครับจนมีตัวแต้มตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้เพชรเติมเนี่ยในการแลกแต้มได้ใช่ไหมก็มาซื้อในตัวของเหยื่อตกปลาเนี่ยที่เป็นระดับสีฟ้าได้นะครับขั้นต่ำเนี่ยก็ล่อไปเกือบจะ หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะครับผมอันนี้คือบอทได้ยันแบบหลายชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่เรานะว่าใครจะลงทุนตรงนี้บ้างนะครับผมสำหรับผมผมมองว่าถ้าสายฟรีเนี่ยซื้อแค่ตัวเหยื่อธรรมดาเนี่ยแล้วปล่อยตกสองชั่วโมงเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บเลเวลตรงส่วนของโซนตกปลาเนี่ยได้เยอะมากๆแล้วนะครับผมแล้วมันยังไปผนวกกับการที่เราเนี่ยได้แต้มจากตรงนี้ด้วยนะครับแต้มที่เราเอาไว้แลกของในส่วนของการลง สิบ วี สิบ นี่แหละมันคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยก็อย่าลืมมาปล่อยบอทตรงนี้ด้วยแล้วกันนะหลักๆแล้วในวันแรกเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะส่วนถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเรียบร้อยตามที่ผมบอกครบทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วจะไปไล่เก็บเสาหรือว่าไปไล่เก็บกล่องใน map ต่างๆนะครับ map มีให้เพียบเลยนะก็สามารถที่จะไปตะลุยได้เลยนะครับอันนี้คือเอาตามสะดวกนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ยังขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการเติมเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเติมหนักขนาดนั้นในช่วงแรกเนี่ย ผมว่าทยอยทยอยเติมน่าจะคุ้มกว่านะครับ พอหลังๆเนี่ยจะมีตัวแฟชั่นแล้วก็กิจกรรมเนี่ยให้เราได้เปิดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ หรือแม้กระทั่งตัวพวกสัตว์ขี่ต่างๆ ที่แบบมีแบบมาน่าเล่นมากขึ้นนะ มีมังกรทองด้วย มีทางฝั่งของโกเลมนะครับ ลิงกอริลลาอะไรพวกเนี้ยมาให้เยอะขึ้นนะครับ นอกจากตัวจิ้งเหลนสองตัวนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามดูแล้วกันนะครับว่าอะไรเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่ากันนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ